ไปเลย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของก้อยฟอร์ดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาพบกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Ranger นะคะ XLT นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก้อยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ให้ก้อยด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเจ้าเอ่อ Ranger XLT ของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นแต่งแบบอเมริกันสไตล์นะคะ คือเป็น Wide Body ทั้งชุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะขนาดเครื่องยนต์ของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรกันเลยค่ะ อ่า อ่า ส่วนราคาค่าตัวของเขานะคะ จะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ อ่า มาดูในส่วนของชุดแต่งกันนะคะ อ่า เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะที่เห็นเป็นกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นกระจังหน้า Wide Body นะคะ ตัวนี้จะเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ จะสังเกตได้ว่ากระจังหน้าของ F อ่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body นะคะ จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ปกตินะคะ ตัวนี้จะเป็นทั้งชุดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขนาดใหญ่นะคะ รวมทั้งแผงด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของฟอนต์นะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ อ่า แล้วก็มาดูในส่วนของ อ่า Wide Body อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปตัว C นะคะ ในชุดของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะคะ ไฟตัดหมอกค่ะ ตรงนี้ใน XLT นะคะ มันมีไฟตัดหมอกมาให้อยู่แล้วเนาะ อ่า แล้วก็ใส่ตรงนี้มานะคะ รวมทั้งมาถึงไฟ Mustang ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ Mustang สามขีดนะคะ แบบเต็มระบบเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime นะคะ แล้วก็เป็นลูกแก้วในดวงไฟตรงนี้ได้นะคะ ในส่วนของลูกแก้วนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงและสีน้ำเงินนะคะ ไปดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตรงนี้ที่เห็นใหญ่ๆตรงนี้นะคะ ตีโป่งออกมาอย่างนี้เลยสองนิ้วนะคะ ก็คือจะเป็นชุดในชุด Wide Body ของเขานะคะ จะเพิ่มขนาดของรถให้ดูมีมิติแล้วก็ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของคิ้วล้อค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ในส่วนของชุด Wide Body ตรงนี้นะคะ เพิ่มตรงนี้กะระยะความกว้างตรงนี้นะคะ ให้เข้าให้รองรับกับล้อนะคะ ในส่วนของล้อของเรานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นล้อนะคะ เป็นยาง mud terrain นะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่นะคะ ตัวนี้นะคะในส่วนของซีรีส์ยางนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นขนาดนะคะ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้นะคะจะเป็นยาง mud terrain ที่สามารถวิ่งให้ทางลุย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวนี้วิ่งได้แบบลุยๆเลยนะคะ แต่ในส่วนของทางเรียบเนี่ยก็จะวิ่งได้ไม่ดีพอสมควรเท่ากับ ในส่วนของยางลุยนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ จะเป็นตัว Profender นะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดชุดยกนะคะ เป็น Profender ยกขึ้นมาเพิ่มอีก สอง นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเราจะเพิ่มโช้คนะคะ เป็นโช้ค monotube นะคะ ขนาด สองจุดศูนย์ เพิ่มให้ลูกค้าเข้าไปด้วยนะคะ ทั้ง สี่ ต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างค่ะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างค่ะ เรามาเริ่มจาก roll bar นะคะ ตรงนี้จะเป็น roll bar แขนยาวเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Outlander ค่ะ และในชุดเดียวกันนะคะ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นถาด rack หลังคานะคะ ตัวนี้สามารถรองรับบรรทุกแล้วก็รับน้ำหนักนะคะ ขนสัมภาระเพิ่มเติมได้นะคะ ตรงนี้ตามที่ request ลูกค้า request มานะคะ ดูในส่วนของไฟท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ รูปตัว C นะคะ ตรงนี้เวลาเปิดก็จะเป็นขึ้นเป็นรูปตัว C นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของกาบท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นสัญลักษณ์ FORD ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะตัดกับสีดำเงานะคะ เพื่อให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นกันชนท้ายแบบสปอร์ตนะคะ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อของ T อ่า ที ที เอ็น นะคะ ตรงนี้นะคะอ่าเราก็ติดเซ็นเซอร์นะคะ ในส่วนของเจ้า XLT นะคะ มันก็จะมีเซ็นเซอร์หลังอยู่ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ยังคงไว้เส้นซึ่งเซ็นเซอร์เดิมอยู่ตรงนี้นะคะ พร้อมกับ ไฟป้ายทะเบียนนะคะ เราติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการแต่งแบบแนวอเมริกันสไตล์แบบนี้นะคะ ไม่ว่านะคะลูกค้าจะตั้งการแต่งเป็นแนวไหนสไตล์ไหนนะคะ หรือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่ลูกค้าต้องการนะคะ ถ้าทักและถ้าสนใจนะคะ ลองทักลองโทรนะคะ ลอง add ไลน์มาคุยกับก้อยดูนะคะเราก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้กันต่างๆ ไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะสำหรับ อี พี นั้นสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ส่วน อี พี ต่อไปก็จะพาไปพบกับเจ้าตัวไหนนะคะกดกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ สวัสดีค่ะ